สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TOKYO SLOT No หนึ่งโนหนึ่งแห่งวงการสล็อตนะครับผมมา มาวันนี้เราก็มาอยู่ สามแปดแปด โกที่เดิมนะทุกคนนะ สามแปดแปด โกที่เดิมนะครับผมกับเกม Treasures of Aztec สาวถ้ำนะครับผมสาวถ้ำสาวใจสาวถ้ำยามบ่ายนะทุกคนนะ มา อ่าก็มาวันนี้ก็ขอหน่อยเพราะว่าหยุดพักไปหลายวันนะทุกคนนะไปทำธุระมานะผมวันพ่อเป็นยังไงกันบ้างครับผมทุกคน เนี่ยก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกันนะผมทุกคนมามาวันพ่อแล้ว เพิ่งจะผ่านวันพ่อไปเมื่อวานนะ เนี่ยขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะผมยังไงก็อย่าลืมบอกรักพ่อกันด้วยนะทุกคนนะ นะยังยังไงก็บอกรักพ่อเสร็จปุ๊บก็เข้ามานั่งดูผมนะทุกคนนะอย่าลืมนะผม โอเคผมก็สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะผมกดติดตามด้วยนะผมติดตามด้วยนะครับผมอย่าลืมนะกดกระดิ่งไว้เพื่อติดตามทุกๆคลิปนะทุกคนนะไว้แจ้งเตือนทุกๆคลิปนะครับผมเวลาผมลงคลิปก็จะได้รับชมกันทุกๆคลิปนะทุกคนนะ มา มาวันนี้ผมขอมาย้ำหน่อยทุกคนมามาย้ำหน่อยนะสาวถ้ำสาวใจนะเป็นเกมหลักของเรานะทุกคนนะเป็นเกมแบบว่าเกมโปรดของเราเลยว่าว่างั้นอ่ะอืมเป็นเกมโปรดของเราอ่ะ ก็ เดี๋ยวมาดูกันทุกคนว่าวันนี้จะเป็นไงถึงพริกถึงขิงหรือเปล่านะทุกคนนะ ก็กะว่าจะมาเอากำไรสักสักหมื่นนะทุกคนนะยังไงก็จะปีใหม่แล้วนะมันต้องได้บ้างแหละนะ เป็นยังไงเป็นยังไงบ้างทุกคนคิดถึงผมบ้างไหมเนี่ยโหไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลยทุกคน มาวันนี้ก็เดี๋ยวจะจัดหนักจัดเต็มให้เลยนะทุกคนนะคือวันนี้กะจะไปเรื่อยๆเลยแหละเออจนกว่าจะแบบว่า เอาเป็นว่าจนกว่าจะทุนหมดเลยดีกว่ามั้งมะวันนี้นะ ดูดิว่าได้ได้ได้กี่คลิปก็ว่าก็จัดลงไปเลยแล้วกันนะทุกคนนะเล่นได้เท่าไหนก็เท่านั้นนะทุกคนนะ มา เดี๋ยวลุ้นกันก่อนเลย อ่าแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับผมทุกคนยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยใต้ล่างกับผมได้นะผมคอมเมนต์พูดคุยใต้ล่างกับผมได้เลยนะทุกคนนะเล่นแตกบ้างแตกไหมไม่แตกไหมอ่าก็ยังไงก็บอกผมได้นะทุกคนนะ คอมเมนต์พูดคุยกับผมได้อยากจะดูเกมอะไรอยากให้ผมเล่น bet เท่าไหร่อะไรยังไงก็บอกผมได้นะทุกคนนะ บอกผมได้นะเดี๋ยวผมจัดให้ทุกคนนะผม อย่างก็ล่าสุดผมว่าอ่านคอมเมนต์หน่อยนะทุกคนนะอ่านคอมเมนต์ล่าสุดของคลิปล่าสุดก็ อ่าเติม wallet ได้ไหมเติมได้นะทุกคนนะก็จะหนักจะเต็มได้ผมเข้าไปดูได้เลยช่วงนี้ พี จี แข็งมากแอดใช่ครับผมท่านผู้ชมก็หลังจากอัปเดตใหม่ก็ก็แข็งพอสมควรนะก็คือแบบว่า ต้องเล่นให้ถูกที่เล่นให้ถูกเวลาทุกคนเล่นให้ถูกที่เล่นให้ถูกเวลา คือแบบว่า ยังไงอะมันแล้วแต่ช่วงเวลานะทุกคนนะเล่นให้ถูกที่เล่นถูกเวลาผมดูผมเป็นแนวทางก่อนนะทุกคนแล้วก็ค่อยค่อย ก็ค่อยไปไปจัดกันอะว่าไปงั้นอะก็ค่อยไปจัดกันนะทุกคนรู้ๆกันอยู่ มาแล้วก็ คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าขอค่ายอื่นหน่อยครับอ่าขอค่ายอื่นหน่อยครับเดี๋ยวจัดให้ครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวจัดให้นะผม เดี๋ยวจัดให้นะขอดูสาวถ้ำหน่อยจัดกับจัดไปผมสาวถ้ำนี่เลยจัดแล้วคลิปนี้นะผมท่านผู้ชมนะจัดแล้วนะสาวถ้ำมามาแมวนรกโอ้โหจัดไป แมวอยากดูแมวนรกด้วยเหรอ แมวนรกก็ได้อะไรก็ได้มาท่านผู้ชมขอมาผมก็จะพยายามจัดให้นะครับผม อ่า เข้าฟรีเกมแล้วเปล่าดอกนี้อ๋อไม่เข้าแล้วแล้วตัว วาย มาด้วยแล้วมันเหมือนกันนะทุกคนนะ วาย กับ scatter นี่เหมือนสีเหมือนกันนะ พาหลงหลายรอบแล้วนะ อะไรนะเมื่อคืนลุกมาดูตอนตีหนึ่งอยากเล่นเลยแต่เงินเดือนยังไม่ออก <laughs> โอเคผมใจเย็นนะทุกคนนะใจเย็นเย็นใจเย็นๆก็ค่อยจัดกันไปทุกคน อ่า จัดเต็มไปครับแอด ใช่ครับ พี จี ไม่ค่อยดีแอดเล่นค่ายอื่นให้ดูหน่อยได้ครับผมเดี๋ยวจัดให้นะทุกคนนะ อ่าดูทุกคลิปเลยครับ จานโอเคผมขอบคุณขอบคุณมากนะทุกคนนะขอบคุณมากผมทุกทุกคอมเมนต์ทุกๆไลค์นะผม แอดสร้างกลุ่มไว้พูดคุยหน่อยได้ครับผมผมคิดอยู่นะ ผมคิดอยู่นะว่าผมจะสร้างกลุ่มไว้พูดคุยอ่ะคิดอยู่ ก็เดี๋ยวจัดให้แล้วกันท่านผู้ชมเดี๋ยวจัดสร้างไลน์แอดไว้นะเดี๋ยวจัดหน้าชมพูดอกนี้สามร้อยหกสิบท่านผู้ชม เออมีเห็นมีเห็นสวัสดีค่ะติดตามรอดูทุกวันนะครับผมได้ครับผมท่านผู้ชมหลังจากนี้จะลงทุกวันเลยนะทุกคนนะ ลงทุกๆวันเลยนะเพราะว่าทำภารกิจอะไรเรียบร้อยเสร็จหมดแล้วนะทุกคนนะ ชอบแอดมากๆครับผมได้เป็นได้เสียเป็นเสียขอบพระคุณขอบคุณมากครับผมท่านผู้ชมขอบคุณนะผมทุกๆคอมเมนต์นะขอบคุณมากนะครับผม มาขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันด้วยนะครับผม จัดไปพี่น้อง นี่ก็สวัสดีตอนเช้าผมไก่แจ้แม่เจ็ดอ่าไก่แจ้แม่เจ็ดอยากดูครับผมอยากดูไก่แจ้แม่เจ็ดอยากดูอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยมาได้เลยทุกคนเดี๋ยวผมจะจัดให้ทุกๆคอมเมนต์เลยนะทุกคนนะ อ่ะ จัดไปครับผมมาเดี๋ยวกลับกลับสู่หน้าเกมต่อนะทุกคนนะ หลังจากที่อ่านคอมเมนต์ทุกๆคนจบไปแล้วมา เฮ้ยสุดท้ายสุดท้ายท่านผู้ชมสุดท้าย เฮ้ย เน็ตเฮ้ย เน็ตเว้ย เน็ตเน็ตอ่ามาท่านผู้ชม ขอมาก็จัดให้นะพี่น้อง อ่ะ สาวดำสายใจวันนี้ของเราจะไปได้ถึงไหนนะดอกนี้หน้าสิบว่าไป หน้าเคโอ้โหหน้าเจไม่อยู่ตรงกลางอ่ะ มีอะไรให้เห็นไหม โอ้โหอย่าเกลือนะพี่น้องอย่าเกลือเด้ออย่าเกลือเด้ โอ้ยเว้ย กินเกลืออย่าบอกนะกินเกลือเนี่ย อ้าวอย่าบอกนะท่านผู้ชมกินเกลือ ใช่อุ้ยหน้าเขียวมาหน้าเขียวมาห้าร้อยเจ็ดสิบหกท่านผู้ชมอุ้ยคิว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 ปิดโอ้โหหน้าน้ำเงินหน้าน้ำเงินว่าไปหน้าน้ำเงินหน้าน้ำเงินอีกพันแปดท่านผู้ชมอ่ะมีให้เห็นหน้าเขียวหน้าเขียวว่าจังไดเอ้าหน้าเขียวอุ้ยมา combo ชุดมาท่านผู้ชม สามพันสิบหกท่านผู้ชมมา combo ชุดมาแล้วครับผม หน้าเขียวหน้าเขียวดอกนี้โอ้โหมีต่อเปล่า มีต่อดิมีต่อดิมีต่อดิโอ้โหโอ้โหหน้าเคหน้าสิบไหลไปหน้าคิวหน้าเคหน้าอะไรก็ได้ไหลไปหน้าเคแถวแรกมา หน้าหน้าเคหน้าเคไหลต่อ สองพันแปดร้อยแปดสิบท่านผู้ชม มีต่อเปล่าโอ้ยไม่ combo ต่อวะ ดอกนี้ สี่พันสามร้อยครับผมท่านผู้ชมมา ได้กำไรนะผมได้กำไรนะนะหน้าเขียวว่าไปหน้าเขียวดอกนี้หมื่นโอ้โหท่านผู้ชมหน้าเคไหลต่อเด้อหน้าเคไหลต่อหน้าน้ำเงินไหลต่ออีก หน้าเจอุ้ยหน้าเจหน้าเจได้เปล่า หน้าเจรู้เรื่องนะโอ้โหถ้าหน้าเจได้รู้เรื่องกระเบื้องร้าวท่านผู้ชม ถ้าหน้าเจเข้านี่คือรู้เรื่องกระเบื้องร้าวผมท่านผู้ชมโอ้โหดอกนี้หมื่นสองโอ้โห จัดปุ๋ยจัดปุ๋ยผมสาวถ้ำยำบ่ายนี่มาทีเด็ดจริงๆท่านผู้ชม อ้าวได้อีกพันสามครับผมท่านผู้ชม มีต่อเปล่ามีให้เห็นอีกเปล่าโอ้โห สวยงามตามท้องเรื่องครับผมท่านผู้ชม มาจบไปที่ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบสอง โอ้โห รู้เรื่องกระเบื้องราวทุกคน สาวทำสาวใจวันนี้คือสุดยอดมากท่านผู้ชมอ่ะโอเคผมก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมก็ด้วยนะครับผมกดใครสนใจอยากจะตามตามผมก็ สามแปดแปด โกนะทุกคนนะ สามแปดแปด โกอยู่ด้านล่างนะทุกคนอยู่ด้านล่างนะทุกคน